สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วครับช่างใหม่ครับอ่าวันนี้มาเสนอแคมโรลเลอร์สำหรับใส่รถฝาสี่วาล์วนะครับอ่าฝาสี่วาล์วเวฟร้อยร้อยสิบนะครับอ่าอ่านเจียมือครับอ่านเนียนๆเลยครับอ่าแคมตัวนี้ยก หกจุดห้า นะครับ ตั้งวาล์ว ศูนย์จุดหนึ่งสาม ครับไม่ดังครับอ่างานขึ้นสดนะครับ อ่าเดี๋ยวตัวจริงเราก็ถ้าใครสั่งมาเดี๋ยวเราก็เอาไปก๊อปขึ้นเครื่องแดงนะครับตัวนี้เป็นต้นแบบนะครับอ่า วิ่งได้แน่นอนนะครับ อ่าก็คือแคมจะมีเบอร์เดียวนะครับอ่าเราจะตั้งชื่อเรียกว่า แคม เวฟร้อย อ่า open นะครับ ถ้าเป็นลูกเดิมถึงห้าสิบสี่มิลเราจะใช้ อ่ากระเดื่องที่เป็นคอยาวนะครับส่วน หลังจากลูกห้าสิบสี่มิลจนไปถึงพวกห้าเก้าชักยาวหรือว่าชักสั้นกำลังสูงนะครับ อ่าเราจะใช้กระเดื่องคอสั้นนะครับกระเดื่องก็ตัวละห้าร้อยบาทครับ ส่วนแคมก็ อ่า ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับอ่า หนึ่งพันสองร้อย บาทอ่าไม่รวมส่งนะครับ สนใจก็ ทักแชทมาได้ครับอ่า ช่างใหม่แคมซิ่งนะครับอ่า อ่าเดี๋ยว ถ้าช่องทางการติดต่อก็ทักลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยครับอ่ามันจะเด้งไปหาช่อง Facebook